ก็รู้สึกขอบคุณก่อนครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ ครับที่ ไว้วางใจให้ได้รับภารกิจ ที่สำคัญนะครับ ก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีคือมีการแข่งขันหลายรายการนะครับ การที่จะจัดสรรผู้ฝึกสอนทีมงานก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ได้รับความไว้วางใจให้รับภารกิจนี้ก็รู้สึก ดีใจครับแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมครับการเตรียมตัวก็ เรา จะบอกว่าเรามี การฝึกซ้อมที่มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งในเรื่องของ ระยะเวลาในการฝึกซ้อม ใน1 เดือนนะครับ แล้วก็ ในแต่ละวันด้วยนะการพักผ่อนของนักกีฬาน้อยเพราะว่าเราต้องเดินทางจากที่พักแล้วมาฝึกซ้อมค่อนข้างไกลนะครับ ทำให้การที่ ช่วงเวลาที่เราจะได้พักให้นักกีฬาได้ recovery ร่างกายก็ค่อนข้างน้อย ครับก็ได้ปรับเปลี่ยนโปรแกรมในการฝึกซ้อมในหลายจุดหลายอย่างครับแต่ก็โอเคครับทุกอย่างลงตัวครับผม สำหรับนักกีฬาชุดนี้ก็ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีศักยภาพในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งถือว่า มีขีดความสามารถค่อนข้างดีครับที่มีก็โอเคครับ ร่างกายก็ ฟิตซ้อม เป็นอย่างดีนะครับทั้งเรื่องของ Basic Skill รวมถึงระบบทีมก็ทุกอย่างตอนนี้ก็โอเคแล้วครับสำหรับคู่แข่งขันนะครับเส้นทางที่เราจะเข้ารอบ2นะฮะก็มีอยู่ เส้นทางเดียวคือเราต้องชนะ ปากีสถาน เท่านั้นนะครับแล้วก็ ถ้าเราชนะปากีสถานในวันแรกได้นะเราก็จะไปเล่นกับ อิหร่านแต่ถ้าไปเล่นกับฮ่องกงแล้วก็จะสบายขึ้นถ้าเราชนะในวันแรกนะครับ ก็วันแรกก็เป็นวันชี้ชะตาฮะ ว่าจะเข้ารอบ2หรือไม่นะครับผมก็ต้องไปวัดกันหน้างานครับ ในความมั่นใจตอนนี้ถ้าระหว่างที่เราฝึกซ้อมกันมาเนี่ย ระบบทีมก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับความลงตัวแล้วก็ ในหลายตำแหน่งที่ได้ฝึกซ้อมกับกันไว้นะครับ ก็ มั่นใจอยู่ครับก็ไปวัดกันหน้างานอย่างเดียวนะก็วัดกันที่สภาพจิตใจของน้องเขาด้วยครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ตลอดระยะเวลาในการฝึกซ้อมมาประมาณ 1 เดือนครับ ก็ สภาพทีม ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ก็พร้อมที่จะแข่งขันในรายการนี้ครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับให้ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณสตาฟโค้ชครับที่ มอบหมายหน้าที่นี้ให้ครับ เราไปเจอทั้งอิหร่านแล้วก็ปากีสถาน ก็ ผมในนามทีมชาติที่ไปในชุดใหญ่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยก็ พยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับผมในการเจอกับทีมใหญ่ๆทั้งอิหร่านแล้วก็ปากีในครั้งนี้ ก็ เป้าหมายก็ ตั้งเป้าไว้ก็อยากเข้ารอบ 2 เหมือนกันครับ อยาก เข้ารอบ 8 ทีมให้ได้เหมือนกัน ขอบคุณครับ
วันนี้ก็
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ เป็นการได้ไป ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ได้ไปชิงแชมป์เอเชียเลย บรรยายไม่ถูกครับ ก็ดีใจมากเลยครับ ก็ความพร้อมก็อยู่ในระดับหนึ่งครับ ประมาณ 80% ครับ เพราะว่าเรา ได้เก็บตัวกันแค่เดือนเดียวเองนะครับ แต่ว่ายังไงก็ทำเต็มที่ที่สุดครับ ก็ถือว่าหนักนะครับ รอบแรก แมตช์แรกเจอปากีสถานครับ แล้วก็แมตช์2เจออิหร่านครับ แล้วก็ แมตช์สุดท้ายเจอฮ่องกงครับ ก็ถือว่า เราเป็นเด็กใหม่เกือบทั้งชุดเลยครับ ก็ถือว่าหนักอยู่ครับ เป้าหมายของเราครับ ก็ จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ แล้วก็ จะผ่านรอบแรกไปให้ได้นะครับ ก็ฝากกำลังใจเชียร์พวกเราทีมชาติไทยด้วยนะครับ ครับ
ก็ 70% ครับด้วยการซ้อมแล้วก็ระยะเวลาซ้อมที่แบบว่าสั้นแล้วก็กระชับมากๆครับสำหรับทีมเรานะครับ ก็ดีใจครับ แล้วก็ รู้สึก ตื่นเต้นครับ ที่จะแข่งกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ประมาทสักทีมนะครับสำหรับคู่แข่งในสายเรานะครับ ก็เล่นเต็มที่ทุกครั้งที่ลงสนามครับ อยากเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับทำให้ดีสุดครับ
ขอบคุณครับ